ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ
เส้นทางความฝันของลูกทุ่งคนดังทั้งฝนธนสุนทร ต่ายอรทัย หลิวอาจารยาและเงาเสียงพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างปวลีพรพิมลมีพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นแม่แบบจนเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จให้รำลึกถึงเสมอค่ะ ก่อนถึงวันครบรอบการจากไป ยี่สิบห้า ปีที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ ยี่สิบห้า ปีดวงจันทร์กลางดวงใจในวันที่ สิบ มิถุนายน ศิลปินลูกทุ่ง แปด คนและครอบครัวเลยชวนกันมาบอกกล่าวกับหุ่นแทนตัวพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนเตรียมตัวซักซ้อมบทเพลงกับเพื่อนศิลปินรวม สิบหก คน
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา
รูปแบบของคอนเสิร์ตถ่ายทอดผ่านคนลูกทุ่งกับศิลปินสตริงเช่นฝนธนสุนทรประกบคู่กับจิ๋วปิยนุช ต่ายอรทัยคู่กับนิวนภัสสร ปวลีคู่กับหนูนาหนึ่งธิดา โดยนำเพลงดังในความทรงจำมาเรียบเรียงใหม่ค่ะ
สิง หนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง
แม่ผึ้งเป็นราชินีลูกทุ่งหนึ่งเดียวที่ ที่คนไทยทั้งประเทศรักรักในตัวของแม่ผึ้งรักในบทเพลงของแม่ผึ้งซึ่งแม่ผึ้งก็มีหนึ่งเดียวไม่สามารถแบบมีใครมาทัดเทียมท่านได้อีกแล้วแต่พวกเราก็ ดีใจที่ที่ได้ได้เดินตามได้เห็นแม่ผึ้งเป็นแบบอย่างเนี่ยค่ะ
รับจ้างร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเนี่ยได้งานละร้อยห้าสิบบ้างสองร้อยบ้างก็เริ่มต้นจากเพลงของพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เสียงเนี้ย สร้าง สร้างชีวิตให้กับเราแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้เลี้ยงครอบครัวเชื่อว่าเป็นบทเพลงแห่งชีวิต
แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย
แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบายถ้าร้องเองก็คงจะฟังได้ในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าถ้าให้สาวๆข้างหลังนะคะศิลปินลูกทุ่งช่วยกันร้องแล้วแล้วก็ก็น่าจะตาตรึงใจกันไปอีกนานค่ะและนี่คือส่วนหนึ่งนะคะของบทเพลงที่จะนำไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีดวงจันทร์กลางดวงใจที่มีศิลปินลูกทุ่งหลากหลายช่วยกันถ่ายทอดค่ะ
สบาย
แฟนจ๋าไม่ต้องเป็น
เป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย
สามปีที่คืนดีกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งสองพ่อลูกไกรสอนแสงอนันต์และเพชรพุ่มพวงบอกเล่าเรื่องราวของพุ่มพวงดวงจันทร์โดยเฉพาะเกร็ดชีวิตส่วนตัวในมุมที่แฟนเพลงยังรับรู้ไม่มากผ่านทางคลื่นวิทยุที่เพชรพุ่มพวงจัดรายการและบนเวทีรำลึกให้สมกับตอนยังมีชีวิตพุ่มพวงดวงจันทร์สร้างชื่อจากนักร้องบ้านนอกมุมานะร้องเพลงทั้งที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้และประสบความสำเร็จสูงสุด เมื่อจากไปยังเป็นที่พึ่งทางใจจนเกิดภาพความรักความศรัทธาจากแฟนเพลงที่ไม่จางหายซึ่งครอบครัววาดฝันว่าอยากให้เกิดพิพิธภัณฑ์เส้นทางชีวิตพุ่มพวง
ไม่ใช่ว่าสร้างหุ่นสร้างหุ่นสร้างหุ่นแล้วทุกคนไปกราบไหว้ขอหวยขอหวยขอหวยแบบนี้ไม่ใช่มันมีลึกกว่านั้นที่ปรึกษานักวิชาการ เดินเข้าประตูปั๊บเนี่ยจะรู้เลย เริ่มต้นเป็นยังไงเป็นยังไงทีละ step step เกิดยังไงเรียนหนังสือยังไงไม่ได้เรียนยังไงทำงานยังไงจนโด่งดังยังไง มีแม่มีพี่น้องมีอะไรจะรู้หมดนะครับ นี่คิดเป็นโครงการใหญ่
จริงๆแล้วถ้าเกิดคอนเสิร์ตเนี้ยอ่ะสมมุติคือเขาให้ค่าตัวอยู่แล้ว แต่สมมุติว่าถ้าไม่ให้ค่าตัวอะไรยังไงหลิวก็พร้อมที่จะมาร้อง เพราะว่าหลิวถือว่าร้องให้กับแม่ผึ้งแล้วก็แฟนๆของแม่ผึ้ง
ขอบคุณแฟนแฟนทั้งหลาย
ตลอด ยี่สิบห้า ปีมีงานบุญและเสียงเพลงรำลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานทุกปี ปีนี้กำหนดจัดงานวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน ซึ่งคนลูกทุ่งจะหมุนเวียนขึ้นเวทีเช่นเดิม ด้วยบทเพลงที่ยังอยู่ในดวงใจค่ะ น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน
แต่จากแฟนจ๋าที่กรุณาพุ่มพวง